อ้ายพี่มิทีน เจ้าพี่มิทีนหล่อมากเลยอะ
พี่มิทีนคะ หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับน้องพอลล่า
ยายเต๋าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครเอาตุ๊กตาให้พี่มิทีนด้วย
ชื่อพี่พอลล่า เป็นประธานนักเรียนเลยนั่นหล่อน
ฉันไม่ยอมพี่มิทีนต้องเป็นของฉัน
ไปเลยไปเลย
พี่มิทีนคะ
ว่าไงครับคนสวย
หนูให้ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับตุ๊กตา
ยายเต่าฉันซื้อกิฟต์มาฝากเธอดูสิน่ารักมากเลย
อุ้ยสวยจัง
มาเดี๋ยวฉันติดให้ อันนี้มันเก่าแล้วอันเดิมมันเก่าแล้วอุ๊ยสวยอีกอันหนึ่งของเรา สวยเหมือนกันเลย พรุ่งนี้พี่มิทีนแข่งกีฬาเธอต้องพาเราไปเชียร์พี่มิทีนนะเต๋า
ฉันมาไม่ได้หรอก บ้านฉันอยู่ไกล
เอาอย่างนี้งั้นเธอไปนอนบ้านฉันเลย
เฮ้ยพ่อแม่เธอจะไม่ว่าหรอยายนิว
เธอก็เป็นเพื่อนสาวฉันพ่อแม่ฉันจะว่าทำไมเธอมานอนกับฉันนะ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 ฉันอยากไปเชียร์พี่มิทีนนะ
ก็ได้
อ้ายพี่มิทีนพี่มิทีนโซ่โซ่เต๋า
โอ้ยยายนิว
พี่มิทีนหล่อ
เสียหมูหมดแล้วเนี่ย
พี่มิทีนออกมาแล้วฉันจะไปซับเหงื่อให้พี่มิทีน
ยายนิว เห็นผู้ชายไม่ได้ละลิกละลีเลย
เหนื่อยไหมคะพี่มิทีน
เห็นหน้าหนูพี่ก็หายเหนื่อยแล้วครับ
ฉันลืมบอกไปว่าเขาเป็นแฟนกัน ไปกับชะนี
พี่มิทีนกับพี่พลล่าเป็นแฟนกัน
ร้องไห้ทำไมแค่ผู้ชายคนเดียว
อะไรเนี่ยยายเต๋าแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ย
ก็เธอชอบนักฟุตบอลไง
ฉันชอบนักฟุตบอลแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
เราขี้เกียจแอปแล้ว
อย่าบอกนะเธอเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ครับ
แล้วที่ผ่านมาล่ะที่เธออยู่ใกล้ฉันที่เธอกอดฉันที่เธอ
เพราะเราชอบเธอ
ยายเต๋า เฮ้ยจอดชิดขนาดนี้ฉันจะออกยังไงเนี่ย แล้วเจ้าของรถอยู่ไหน
เอ้ารถใครมาจอดขวางทางฉันเนี่ยฉันจะออกยังไง
คันสีส้มนี่รถคุณเหรอ
ใช่
จอดชิดฉันขนาดนี้ไม่คิดเลยเหรอว่าฉันจะออกยังไงนี่ฉันนั่งรอคุณมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะรู้ไหม
ก็ฉันไปทำธุระแล้วเนี่ยรถใครจอดขวางฉันอยู่อย่างนี้เนี่ย
ฉันไม่รู้มาถึงก็เห็นจอดอยู่อย่างนั้นละขยับรถออกให้ฉันเร็วๆฉันรีบเสียเวลาจริงๆเลยอ่ะยายนี่เธอถอยรถมาขวางฉันทำไม
ก็ฉันจะออก โอ๊ยแล้วแกจะเข็นมาขวางฉันทำไม
ก็เธอมาขวาง
ฉันจะออกก่อน
ปล่อยฉันจะออกก่อน
ฉันจะออกก่อน
ปล่อยนะ
นี่พวกเธอทำอะไรกับรถฉัน
นี่รถเธอเองเหรอ
เธอนี่เองตัวปัญหาที่ทำให้ฉันเสียเวลา
มันจะเสียเวลาอะไรนักหนาแค่ไปซื้อของแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเหรอเธอนี่เห็นแก่ตัวจริงๆเลยนะ
นี่เธอว่าฉันเห็นแก่ตัวเหรอเอามือออกจากรถฉันเลยนะ
เฮ้ยอะไรกันน่ะ ที่จอดมีนะกว้างขวางไปแย่งอะไรกันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มาเดี๋ยวแม่เปิดให้ อ้ามว้ายหกแล้วหมดเลยอาเธอร์ โอ้ยเปื้อนเปื้อนเปื้อนไปเดี๋ยวแม่พาไปล้างเสื้อก่อนล้างเสื้อก่อนล้างเสื้อก่อนไปลูกไป ไปไป
อาคังเดี๋ยวแม่ขอดูเสื้อผ้าร้านนี้แป๊บนึงนะคะ
ครับแม่
อาเธอร์ อาเธอร์อยู่ไหนลูกอาเธอร์เอ้ยอย่าดื้อนะลูกเดี๋ยวแม่จัดเสื้อก่อนนะ อย่าดื้อนะอาเธอร์ รอแม่แป๊บนึง
เดี๋ยวแม่เลือกเสื้อผ้าแป๊บนึงอาคังนั่งรอตรงนี้นะ
ครับ สกอตคิดซุปไก่สกัดรสช็อกโกแลตแม่ครับผมอยากกินอันนี้พาไปซื้อหน่อยครับ
อะไรน่ะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อแล้วไปหยิบของใครมาเนี่ยไปไว้ที่เดิมไป
ครับ
เฮ้ยทำอะไรน่ะนั่นมันของลูกฉันนะ
ผมแค่หยิบขึ้นมาดูเฉยๆครับคุณน้า
แล้วทำไมมันถึงหมดแอบกินของลูกฉันเหรอ
ผมไม่ได้แอบกินนะครับ
อาคังเป็นอะไรลูก
ก็ลูกคุณน่ะแอบมากินสกอตคิดของลูกฉันจนหมดขวดเลย
ลูกฉันไม่ใช่คนนิสัยอย่างนั้นนะอย่ามาคิดตัวแค่นี้เองฉันไปหาซื้อให้ลูกฉันกินก็ได้ที่เซเว่นมีเยอะแยะ
ลูกฉันยังกินไม่หมดและฉันก็เห็นเต็มสองตาว่าลูกเธอหยิบไป
งี่เง่าฉันจะไม่มาซื้อของร้านนี้อีกไปคังกลับบ้านลูก
เด็กนี่กินของลูกฉันจนหมดเธอครับเอ้าทำไมปากเปื้อนอีกแล้วลูกแม่เพิ่งไปล้างให้นี่แล้วเปื้อนได้ยังไงตายแล้วไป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 ล้างใหม่ไปล้างใหม่
เร็วๆมีก้าสายแล้วเสร็จแล้วแม่ต้องรีบไปทำงานนะ
แม่จะรีบไปเรียกหนาผมยังกินข้าวไม่อิ่มเลย
เอานี้ไปกินรองท้องก่อนแม่ต้องรีบไปทำงาน
ตั้งใจเรียนนะคะ คนเก่งของแม่
ค่ะคุณแม่เราไปเรียนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ๊ย โอ๊ย คนเดินอยู่ไม่เห็นหรือไง
เอ้า คนเหรอ นึกว่า
มิก้าไม่หาเรื่องฉันสักวันจะได้ไหม
มิก้าไม่หาเรื่องสักวันได้ไหม ปักกิ่งรสช็อกโกแลตกรอบอร่อย เหมาะกับคนที่เท่แบบเราเลย
มิก้าครูมาแล้ว
สวัสดีจ้าเด็กๆเปิดหนังสือหน้า14เลยจ้าเรียบร้อยเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนหาคำตอบข้าวแกงโจทย์ข้อที่4ตอบอะไรจ๊ะ
ข้าว ข้อสี่ ข้าวแกงข้าวแกง 45ค่ะ
เก่งมากจ้ะข้อต่อไปเลย
คุณครูคะหนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อ้าวมิก้าคุณยูซี่ล่ะ
คุณยูซี่ออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก
อุ๊ยกินขนมปักกิ่งรองท้องก่อนนะ เป็นห่วง ขนมปักกิ่งรสนมอร่อยจัง หอมนมมาก อร่อยทั้งสองรสเลย
<coughs> ไม่กินขนมระหว่างเรียนนะจ๊ะเด็กๆ
ขอบใจนะมิก้า
เรื่องอะไร
ขนมปักกิ่งไง เรารู้ว่าเป็นของเธอ
เธอชอบปะล่ะ
เจ้าสิอร่อยทั้งรสช็อกโกแลตและรสนมเลย
ถ้าเธอชอบเดี๋ยวเอามาให้อีกเยอะๆนะเราชอบกินปักกิ่งแม่เลยซื้อติดบ้านไว้ตลอด กินข้าวอิ่มต่อด้วยขนมปักกิ่ง ฟินมาก
หืม
ข้าวแกงท้องทะร้องเหรอ
เปล่านะ
อย่าบอกนะ ว่า
โอ้ยหิวข้าวจัง
นี่ครับครูขนมปักกิ่งเอาไปกินรองท้องก่อนนะครับอนุญาตให้กินระหว่างสอนได้ครับ
งั้นครูขออนุญาตกินเลยนะครับ
แม่ค้ามีน้ำ Love Potion ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โทนเนอร์ลาการล่ะคะมีไหม
ไม่มีค่ะ
มอยมิลเล่ล่ะ
สินค้าเข้าเดือน 9ค่ะ
โอ๊ยที่อื่นเขามีขายกันหมดแล้วมารอเดือนนั้นเดือนนี้อยู่
มันเป็นสินค้าออกใหม่ต้องรอก่อนนะคะลูกค้า
แล้ว primer ม่วงของมิลเล่ล่ะอย่าบอกนะว่ายังไม่มีอีกอ่ะ
ก็ยังไม่มีเหมือนกันค่ะลูกค้า
ต้องรอเดือน 9อีกแล้วเนี่ยร้านอื่นเขาขายจนรวยหมดแล้วร้านเธอยังไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ลูกค้าค่ะสินค้ามันเข้าใหม่ลูกค้าต้องใจเย็นนะคะถ้าเกิดว่ารีบไปซื้อร้านอื่นก่อนก็ได้ค่ะ
ถ้าฉันจะซื้อร้านอื่นฉันก็ไปซื้อตั้งนานแล้วฉันไม่รอร้านเธอหรอกสินค้าตัวไหนกำลังเป็นกระแสกำลังมาแรงก็จะสั่งมาไว้ไม่ต้องรอให้ลูกค้ามาถาม
สินค้ามันเป็นตัวใหม่นะคะลูกค้าไม่ใช่ว่าสั่งปุ๊บจะได้เลยร้านค้าไม่ใช่โรงงานผลิตนะคะ
ไม่รู้แหละสั่งมาเลยนะพรุ่งนี้ฉันจะมาเอาฉันจะซื้อแค่ร้านนี้ร้านเดียว
แม่เก็บเสื้อผ้าทำไมแม่จะไปไหน
นิวบ้านเราโดนยึดแล้วลูก
ว่าไงนะ
นิวรีบไปเก็บเสื้อผ้านิวนะลูกเราต้องย้ายออกจากที่นี่แล้ว
ทำไมบ้านเราถึงโดนยึดเพราะไอ้มิทีนใช่ไหมมันหลอกแม่จนหมดตัวแล้วใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวกับมิทีนเลยลูก
ฉันจะคอยดูถ้าแม่ฉันไม่มีอะไรแล้วอ่ะเธอจะยังอยู่กับแม่ฉันไหม
อย่าไปถือสานิวเลยนะบ้านหลังเนี้ยพี่เอาไปเข้าธนาคารตั้งแต่ยังไม่รู้จักกับเธอซะอีกแต่เธอต้องมาโดนลูกพี่ว่าให้แบบนี้
ไม่เป็นไรครับพี่พร
ฮะ เราจะต้องมาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้วลูกเรามาอยู่ที่นี่แหละ
ที่นี่เป็นบ้านญาติผมเขาไปย้ายไปต่างประเทศแล้วอยู่ได้ตามสบายเลยนะครับ
แม่หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกบ้านมันหลังเล็กเกินไปอ่ะ
ก็ดีกว่าไม่มีที่อยู่นะลูกเพราะตอนนี้เราไม่มีที่ไปแล้ว
โอ๊ยทำไมร้อนจังที่นี่มีแอร์ไหมเนี่ย
ที่นี่ไม่มีแอร์หรอกลูก
พี่พรครับผมได้งานทำแล้ว
จริงเหรอเราได้งานอะไรล่ะ
งานรปภ.ครับเราจะมีเงินเก็บให้ตัวเล็กแล้วนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไปหางานทำแล้วก็หาเงินมาดูแลแม่เองส่วนคนอื่นน่ะให้เขาเก็บเงินเดือนไว้เลี้ยงตัวเองให้รอดเถอะ
แม่เห็นร้านขายเสื้อผ้าที่อยู่ตรงโน้นน่ะเขารับสมัครพนักงานนะลูกลองไปสมัครดูไหม
เอามิทีนไปไหนมาเพื่อน
เราจะมาบอกแกว่าถ้าคนชื่อนิวมาสมัครงานแกรับหน่อยนะเพื่อน
เฮ้ยทำไมวะ
เป็นลูกเลี้ยงเราเนี่ยตอนนี้กำลังหางานอยู่
ได้ไม่มีปัญหาเพื่อน
สวัสดีค่ะมาสมัครงานค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
อ๋อ รับครับรับครับมาทำงานพรุ่งนี้เลยนะครับ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะทำไมร้านนี้รับพนักงานง่ายจังหรือว่าหน้าตาเราดูมีความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ แม่
เป็นยังไงบ้างลูก
ร้านเสื้อผ้าเขารับหนูเข้าทำงานแล้วนะแม่
จริงเหรอลูก
ยิ้มอะไร ไม่ต้องมายุ่งฉันบอกแม่ไม่ได้บอกเธอ
นะบุ๋มหนูไปเรียนก่อนนะ
พี่พรครับ พี่พรครับ
พรไปเรียนแล้วจ้า
เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่พรเลย
เอ้าเรียนเสร็จแล้วเหรอ
จ้า
พี่พรครับ พี่พรครับ
น้าบุ๋มถ้ามีคนมาถามหาหนูบอกว่าหนูไม่อยู่นะ
สวัสดีครับคุณน้าพี่พรอยู่ไหมครับ
เออ ไม่อยู่ พรไม่อยู่
อ๋อ ครับ
มิทีน เป็นไรอ่ะ
ไม่เจอพี่พรหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่า เขาโกรธอะไรเราหรือเปล่า
รีบไปบอกชอบเขาก่อนที่มันจะสายเกินไป อย่าหาว่าเราไม่เตือนนะ
ไม่เป็นไรนะพร
นิววันนี้พี่พรรับปริญญา เราจะไปบอกรักพี่พร พี่พรครับ พี่พรครับ
พรกลับกรุงเทพไปแล้ว
ฮะ กลับกรุงเทพ
ใช่ พรเรียนจบแล้วก็เลยย้ายกลับไปอยู่กรุงเทพ เพิ่งขึ้นรถเมื่อวานนี้เอง
พี่พร พี่พร
10 ปีผ่านไปทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยนะ ป่านนี้มิทีนคงแต่งงานไปแล้ว
อาเธอร์มาหาพ่อเร็วอาเธอร์ อย่าวิ่งออกถนนนะ รถจะชนนะ
ว้ายตายแล้วอาเธอร์แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าออกมาเล่นแบบนี้ไปไปไป
มิทีนแต่งงานกับนิวแล้วจริงๆด้วย นะบุ๋ม
อ้าวพร เป็นยังไงสบายดีไหม ไม่เจอกันตั้งนานน่ะ
สบายดีค่ะนะ ลูกมิทีนนี่ชื่ออะไรครับ
อ้าวอาเธอร์วิ่งออกมาอีกแล้ว เดี๋ยวแม่ก็มาตามหรอก
นะบุ๋มมิทีนมีลูกกี่คนแล้วเหรอ แต่คนนี้ไม่เห็นนะเหมือนมิทีนเลย
จะเหมือนได้ยังไง คนนี้ไม่ใช่ลูกมิทีน
ฮะ มิทีนยังไม่มีลูกเหรอ
มิทีนจะมีลูกได้ยังไง มิทีนยังไม่แต่งงานเลย คนนี้ลูกนิวชอบมาเล่นกับมิทีนเป็นประจำ
มิทีน นี่ก็ผ่านมา10 ปีแล้วนะ เธอไม่คิดจะมีแฟนบ้างเลยเหรอ
เรารอใครบางคนอยู่นะ โอ้เจ็บตรงไหนไหมครับ พี่พร
มิทีน
หายไปไหนมาตั้งนาน
พี่ไปทำงานมา แล้วเธอล่ะเป็นยังไงบ้าง แต่งงานหรือยัง
ผมก็รอพี่พรอยู่ไงครับ